โอ้
ตัวนี้ก็คือกันบ่อาจารย์
แม่นครับ พื้นนี่คือไว้วางใจปุ๋ย
ตราสิงโต
ตราสิงโตเป็นชีวภาพ 100% แล้วก็ฉีดพ่นด้วยกอแก้วเพิ่ง
ครับ
2 เทื่อครับ ได้เดือนหนึ่งนี่ครับฉีดมาเดือนหนึ่ง
เบิ่งนี่ครับใบมันก็เริ่ม เขียวหัวตัวเลยพี่น้อง ตัวนี้มันยังมีห่มบังหลายอยู่เนาะอาจารย์กกกล้วยเนาะก็เริ่มมาท่อยย่อยออก
ทั้งนี้ทั้งตะเวนตก
ทั้งนี้เว้นออก
ตะเวนออก
กล้วย
ทั้งนี้ทั้งตะเวนตก ป่ากล้วย
อ้อมเลย
อ้อมเลยแสงบ่ค่อยดีครับ
นี่ทุเรียนนี่มันสีปีที่2ที่3มันสีมัก ยืดไปหาแดดเนาะพี่น้องนี่มันยืดไปหาแดดมันก็สิเลี้ยวนะ
ตัวนี้ยังอยู่ในป่ากล้วยอยู่
นี่ปลากล้วยครับมันบัง
นี่ จักโมงล่ะแดดยังพันส่องเลย
ครับ แดดยังมันถึง
จะแม่นเพิ่นอยากใหญ่
อยากไง
ครับ รุ่นนี้จะมี4ต้นครับ
ครับรุ่นมี4ต้น รุ่นนี้มี4ต้น
ต้นนี้
กล้วยบัง
บ่ได้รับแสงเลย
ครับ
กิ่งจะบ่ออกเลยครับ เกี่ยงตับ กิ่งยังหน่อยครับ
ครับกิ่งหน่อย
มันยังหกแห้ง
ครับ
เดี๋ยว สิเดี๋ยวออกอยู่ครับ วันนี้มาเบิ่ง สวนรุ่นใหม่ครับ
โอ้มันรุ่นใหม่นะอาจารย์นี่
สวนรุ่นใหม่
ตัวนี้จักเดือนอาจารย์รุ่นใหม่นี่
หมอนทองครับเพิ่งปลูกเมื่อ ต้นพฤษภามานี่
ต้นพฤษภามานี่
ครับ
ก็ยังประมาณ6 เดือน
นอกจากสิมี
5-6 เดือน
ปุ๋ยชีวภาพตราสิงโตแล้ว ก็จะมีดินพาฝัน
ดินพาฝันมาผสม
ครับนี่แหละสีดำๆคล้ำๆจะเป็นดินพาฝัน แล้วก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนกอแก้ว
ครับ
ช่องทฤษฎีใหม่มาเยี่ยมผม
ครับ
มาเบิ่ง
ครับ ตอนนั้นมันบ่ทันมียอดเลยเนาะอาจารย์เนาะตอนมาเบิ่งนั่นตอนแต่ว่าตอนนั้นบ่ได้ถ่ายลง
บ่ นี่
มันเป็นการทูบ
มันเป็นการถูกแล้วก็
อันเพียจักจั่น
ช่วงที่มานั่น เอาเป็นว่าช่วงฝนเร่ง
ฝนเรียง
ชะล่าใจไป
สลายใจ
เรื่องยาเรื่องฮอร์โมน ยังบ่รู้เรื่อง
ครับ
ปล่อยให้เพลี้ยจักจั่นเข้า
ครับ
นะครับผลของมันเป็นการ
นี่ตัวจังซี่นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้กรรไกรหนีบบ่ให้ล่ามหนีบบ่ให้ล่ามหนีบบ่ให้ล่ามบ่เพราะว่ามันว่างท็อปแล้ว ถ้าเฮาหนีบไปมันก็สิบ่ล่ามไป ม่อนนี่บ่เป็นหยังนี่ม่อนมันก็สิขึ้นของมันเองนี่ ถ้าเพียจักจั่นนี่
หนีบ
นี่คัน
ต้องเฝ้าหนีบรัดเนาะครับ
หนีบรัดครับถ้ามันแห้งปุ๊บหนีบรัดไปเลย
โอ้
ผู้ลงคนกันหนีบรัดแล้วก็
นี่
ถ้ายา
ยังโดนอยู่ครับ
ยังโดนครับ เพียจักจั่นนี่ ครับสำหรับทุเรียนนี่โอ้
ฝนมาชะล่าใจไปครับ
ครับ
สิฉีดยามไหนก็ฝนมา ย่าน ย่านมันเอายาหนี
บ่ได้บางเทื่อฝนตกเช้าพ่นเลยเสียจักจั่น
ครับ
ช่วงเป็นหางปลาทู ช่วงเป็นหางปลาทูยอดแดงๆช่วงนี้ผ่านไปแล้วเดี๋ยวใบเขาเอิ้นว่าใบเพสลาด
ใบเพสลาด
ใบเพสลาดนี่ใบออกมาแบบนี้ ผ่านแล้ว ตัวปลูกไม้จักต้นอาจารย์
อยู่แถวนี้มันปลูกต้นคู
ปลูกต้นคู่เนาะ
60ต้นครับ
60ต้น
อยู่คู่กันก็ยังบ่คือกัน
ครับ
ต้นนี้ใบกำลังแตกเนาะเป็นเพสลาดบ่
ใบ เป็นเพสลาดใบไม้ ตัวนั้นกำลังเป็นใส่ปลาคอ
นี่บ่ครับใส่ปลาคอ
นี่ใส่ปลาคอมันสิออกอุบตุ่มแบบนี้ผู้คนเกินใส่ปลาคอ ผู้ลางคนเกินหางปลาทูนะนี่ละเพียจักจั่นถ้ามีก็มีสิเข้าตอนนี้
โอ้
นี่ตอนนี้ถ้าเป็นเพียจักจั่นก็เข้าตอนนี้
ครับ
ถ้าหลังจากเพสลาดมาแล้วบ่มีบาดนี้มีก็สิเป็น
เป็นหนอนไป
เป็นไล่แดงเสียไฟไปซั่นน่ะดูดน้ำเลี้ยงใบแก่
โอ้ช่วงยอดนี่ต้องดูแลแบบ
แม่น
เต็มที่
บ่เต็มที่แล้วอาจารย์รอบเดียวก็อยู่ลางเที่ย
โอ้
พวกยาผงกันเพียจักจั่นนี่รอบเดียวก็อยู่เด้ ถ้าออกมาแล้วเพิ่นใบบิดใบงอเพิ่นก็คือว่าดูดไปแล้วนะ
ครับ
นี่
จะมีร่อง
นี่เขาเอิ้นว่า หางปลาทูครับนี่ช่วงนี้นี่ละบานทัดต้นนั้นมาเขาเอิ้นเพสลาดแล้วนั่น
ครับเพสลาด
ปลูกคู่นี่ห่างจักเมตรอาจารย์
ก็ประมาณโอ้ยมันจากทีอยู่ประมาณ 7มาใส่คู่อีกแห่งที่
ที่
แต่ว่าช่วงนี้ก็ว่ามันเก่าอยู่นะครับ
ครับที่เพราะว่าทุเรียนดินภูเขาไฟนี่6 เมตร 7 เมตรนี่
ครับ
ถือว่าทีเพราะว่าต่อไปมันจอดกันเลยนะ
จอดเนาะครับ มันต้อง10เนาะ
ครับ นี่ตัวนี้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนี่ตัวนี้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงซอยแดดซอยหยัง
บ่ายมานี่ต้นนี้สิบ่โอ้5 โมงครึ่งครับ ได้ฮ่มแล้ว
เออ
แล้วจากเที่ยงไปจนตะเว็นตกต้นนี้สิบ่ได้เจอแดดได้ครับ
แม่นที่จริงอ่ะทุเรียนบ่อาจารย์ ตัวนี้มันได้ประมาณ5-6 เดือนเนาะ
ครับ
ปีหน้านี้ตัวนี้ก็สิได้อัญเชิญออก
โอ้
ถ้าบ่อยากให้เลี้ยวคือต้นม่อนบางหัน
นั่นร้อนมากเลย
นี่ เออต้องอัญเชิญออก
อืม
เพราะว่าปีที่สองเพิ่นสิหาแดดได้บัด
อืม
บ่มักนี่ซ้ำนั่นนั่นบ่เห็นมาคืนนั่นน่ะเริ่มงามเลยนะครับ บาดนี้ถ้าปีที่สองมามันบ่พอแดดใบกิ่งสิบ่ได้
อืม
กิ่งสิบ่ได้สิเลี้ยวเลยล่ะบ่ได้มัก
ฝนมาเบิดฝนหน้าเอาออกเลยแม่นบ่
เบิดผมว่าบ่ตัวนี้บ่
ครับ
น่าสิ
ฝนมาเอาออกเลย
นี่น่าสิฝนมาออกเลยนี่หลังเมษาไปนี่ล่ำเลยนี่เออ
โอ้
เอาออกให้ห่าง
ตอนนั้นแดดบ่จัดแล้วเนาะ
ต้อง เฮาบ่อยากเอาทางนี้ออกก็ได้อาจารย์ การจากการที่เอากล้วยออก เฮายังอยากใส่กล้วยอยู่เฮาเอาพยายามทางนี้ออก ตัดออกให้มันไปโผล่นอไปทางพุ่น เฮาเอาดินมาถมปุ๊บมันสิหมุนแม่งพุ่นเองมันก็สิขยับไป้เอง
โอ ครับครับครับ
เฮาพยายามเอาทางทุเรียนออกนอกล้วย บานมันก็สิขยับไปเองดอก บานนี้ถ้าวังเด้อถ้าเบิดฝนนี่อุ้ย
นี่ๆ
ใหญ่แห้งเลยครับ
ผมบ่ทันอยากเอาออกผมก็มา หักออกก่อน
คือหักปุ๊บตัดทิ้งเลยอาจารย์ เพราะว่าถ้าหักลงมานี่
มันกินอาหารซื่อๆครับครับ
บ่แม่นมากินอาหารซื้อได้นี่ หักออกก็จัดทิ้งเลยนี่แต่งออกเลยเพื่อว่าให้อากาศมันเข้าถึงจักหน่อย
ทั้งพุ่น อยู่เหง้ามันก็สิมีสมุนไพรเด้
นี่ โอ้นี่มันนี่ก็ปลูกเดือนเดียวกันมาอาจารย์นี่
เดือนเดียวกันเบิดครับ
นั่น ตรงนี้อาจารย์ตัวนี้มันถือแดดยามมื้อเช้ามันใหญ่เลย
ครับ
มันต้องการที่สุดคือแดดยามมื้อเช้า นี่ถือว่าขึ้นได้นี่งาม นี่ละ บานนี้ ปีที่สองนี่อุ้ยสัตว์เลี้ยวแห้งเลยบาด
ตัวนี้โดนไฟทอปธอราอีกแล้วเนาะนี่
งาม
ตัวใดบ่เป็นโรคก็คือเห็นล่ะครับ
โรคได้บ่เป็นโรคนี่สิสัตว์เลยถ้าเอาท่านเอาเพียจักรจันทร์ท่าน
อืม
นี่ถ้าใบเพสลาดออกมาสิใบงามสิอุ้ยใหญ่ไว้ครับ นี่ทุเรียนนี่ระบบหากดี
อืม
ยอดมันสิออกคู่ขอ
อืม
นี่ยอดมันสิออกคู่ขอเลยถ้าระบบหากดี นี่ยอดมันมานี่สิมาเลี้ยงต้นมันได้เลยครับนี่ใบมันนี่ มันสิออกน้ำขอเราพอ
มัน
มันสิดึงเร็วครับ
ดึงเร็ว
ถ้าออกมาบ่มียอดตรงนี้มันก็คือความสมบูรณ์บ่ได้
อืม
ถ้ามันมียอดมามันก็สิมีใบมานำขอนี่ยอดออกคู่ขวา บานใบม่วนนี่ก็สิมาแทนตัวใบมันแก่นี่ตัวนี้อีกบ่โดนมันก็ร่วงตัวนี้สิมาแทนมาเลี้ยงอาหารต่อไป
อืม อืม อืม
ครับ คือการสมบูรณ์ทุเรียน ระบบน้ำความซุ่มได้แล้วนี่
ครับ
ปุ๋ยก็ใส่สิงโตมาอาจารย์ห้องพื้น
ห้องพื้นสิงโต
ใส่ จักเดือนใส่เทื่อหนึ่งอาจารย์
โอ้
สิงโต
เดือนละเทื่อครับ
เดือนละเที่ยบ่
ครับ
ตั้งเที่ยลืมก็2 เดือน
ตามมือ ครับประมาณนั่นล่ะครับ แล้วก็กองแก้วก็ฉีดไปตั้งแต่ได้มาเนี่ยก็ฉีดสองเทื่อ
ต่อสองเที่ย
ครับอันนี้โสมเกาหลีครับ
ป๊าด ว่ามันสิใส่อยู่3 ปีบ่เบิดดอก
บ่เบิดโอ้ยใส่น้อยแฮง
<laughs> น้อยแห้ง
สเปรย์ละ10ซีซี
<laughs> อัน10 ซีซีนี่ทั่วแม่นบ่อาจารย์
ทั่ว10 ซีซีนี่ทั่ว
โอ้
อยู่นี่ผมก็จะมีสมุนไพรมีโสมไปนำแล้วก็ อิหยังล่ะ
อันอิหยังก่อนอาจารย์นี่โสมหยังนี่
ทะลายโจร โสมครับ เนี่ย
โสมแบบเป็นหัวนั่นบ่
แม่นครับ
แบบเมืองจีนนั่นบ่
แม่นครับ
อันต้นมันเป็นแบบนี้บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้เอาต้นโสมบ่นี่
โสม
อุ้ยผมบ่ฮู้เลยนี่ ว่าต้นโสมเป็นแบบนี้ โอ้ เอามันก็สิเป็นหัวลงไปบ่บัดอาจารย์
ผมคือบ่เคยขุดเบิ่งเนาะ
<laughs> บ่
มันก็สิเป็นหัวคือเขาว่า
อาจารย์เนี่ยได้พันธุ์มาใส่สนะต้นโสม
ยายครับ คุณยายเอามา
โอ้
กินได้มันก็สิหืนๆ เฟื่อนๆ มีเฟื่อน มีหวานสลับ
ครับ
คู่นี้ถือว่าออกมาสมบูรณ์นะครับ
ครับ แม่น ทุเรียนอาจารย์ถี่แฮงเลย
ถี่เนาะ
<laughs> ถี่ครับ เพราะว่า
ใบมันสิคุ้มกันเบิด
เพราะว่าอันตอนนี้เฮาก็ว่าห่างอยู่ดอก แต่ว่าถ้า 3 ปีข้างหน้ามันสิคนละอย่างนะ
โอ้
จอดกันเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าจอดกันแท้นะอยู่นี่
โอ้
ทุเรียนคู่ครับนี่ ปลูกคู่ครับพี่น้อง
ได้ฮู้จัก ทีแรกก็เบิ่ง ติดตามช่องทฤษฎีใหม่เพิ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นใส่กอแก้ว กอแก้ว
ครับ
คืองามแท้ เลยเอามาใส่ครับ
นี่ใบมันสิสัดดงๆ เลยครับพี่น้อง แต่ว่าสิใส่แต่กอแก้วเลยก็บ่แม่นนี่พี่น้อง มันก็ต้องทางดินนำ เป็นอินทรีย์
ครับ
อินทรีย์กับสิงโตก็ได้พี่น้อง
สิงโตนี่สารอาหารมันครบแล้วครับมันมี
ครับ ครับ
15 โตอยู่หั่น
ครับ
ครับ ทั้งนั้นต้นงาก็สิเป็นพี่เลี้ยง
ครับ เป็นพี่เลี้ยง
ขึ้นมาสามต้นแล้วครับ
ครับ
คุณย่าเอาลงมาหว่าง 3-4 มื้อนี่แซมเป็นสาม
เออ ยายแล้วบ่คัก เอาสามเลยบัดนี้
โอ้ ถี่
แต่สองกับถี่
บัดนี้อยู่นี่ ผมมีทุเรียนปี 38 ครับ
ครับ
ฝีมือคุณยายดูแล
ครับ จะไปเบิ่งครับ
ครับ นี่
แสดงว่าได้กินคู่ปีเนาะอาจารย์
ได้กินครับ รสชาติ จริงๆ มันก็เป็นหมอนทอง
ครับ
แต่มันอยู่นี่ตั้งแต่ปี 38
ครับ อายุมันได้เลยพี่อาจารย์
ครับ
อายุมันโดนมันได้
โอ้ รสชาติ กรอบนอกนุ่มใน
ครับ เปลือกบางในรุ่นนี้
เปลือกบางครับเม็ดลีบนำครับ
ครับ ตัวนี้บอกง่ายๆ กับแมงวารี่ขึ้นแล้วนี่ แต่ว่ามันก็ขึ้นยอดใหม่เนาะอาจารย์นั่น
ผักหวานป่า
นั่น
ข้างล่างจะหกได้ครับ
นี่นะผักสมุนไพร
นี่
ครับ
บ่ได้ถิ่มปุ๋ยตราสิงโตครับ
ครับ
ขี้กระเดือนครับ ไส้เดือน
ครับ
พรุนทุกตารางนิ้วครับ นี่มีแต่ไส้เดือนครับ
ครับ
ปลูกลงไปแล้วก็ไส้เดือนล้วนๆ
ครับ
ไส้เดือนล้วนๆ
ครับ
ที่แรกดูแลบ่เป็นเนาะ หนอนเจาะ
ครับ
หนอนเจาะ
ครับ
เดือนนี้เจาะเพิ่นก็สีดรถแม่นบ่
แม่นครับ เจาะคู่มื้อก็สีดเลย บาดนี้นี่ นั่น เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นละ แมงวารี่ครับ เจาะแล้วก็ เจาะแล้วมันก็ ทุเรียนนี่สิบ่ตายง่ายครับ มันสิมีแขนงขึ้นทางข้างก็สิเป็นกิ่งใหม่ กิ่งใหม่
ก็ได้หน่วยได้ครับ
ก็ได้หน่วยครับ
ครับ
โอ้อาจารย์เอาบันไดมาขึ้นแต่งกิ่งนี่เปิดตาดอกได้ได้อาจารย์นี่แต่งแขนงนะอาจารย์
บ่
แขนงน้อยๆเห็นบ่อาจารย์
ครับครับ
กรรไกรหนีบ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 ออกเบิดให้มันออกมาประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
จากเหง้าจากโคนจากต้นมันนะให้ประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรกว่า
3 ใน 5 ส่วนเนาะ
ครับเฮาแต่งแขนงออก บาดอาจารย์ก็เปิดตาดอกผุเลย
กอแก้วพ่น
กอแก้วพ่นใต้ท้องกิ่ง ตัวนี้ก็
ยืนฉีด
ตัวนี้ก็งดน้ำไปเลย ประมาณ 20 มื้อ บ่ต้องหด อาจารย์ยังหดอยู่บ่นี่
บ่ครับ
บ่
งด แต่ว่ามันก็ถืกฝน
เนาะ
ได้ค้ำง่าครับ ค้ำบ่ทัน หักไปเสียไปเจ็ดหน่วยครับ
ครับ
นี่ มันเสียกิ่งนี่พี่กาย
โอ้ ว่าง่ายนี่ ตอนมันเป็นหน่วยบ่ได้ค้ำ
บ่ได้ค้ำ
ชะล่าใจ
ชะล่าใจ
มันหนักติละหวาน หน่วยละ
หายไปเจ็ดหน่วย
โอ้ อาจารย์นี่แต่งแขนงนี่ออกดอกเลยเด้ออาจารย์นี่
เอาละ เอา เดี๋ยวสิจัดให้เลย
แต่งแขนงนี่ โอ้ย ออกเลยเด้นี่ บ่รู้แล้ว 30 นี่
ครับ
ครับ
นี่ก็มันถี่นะครับ
มันถี่ครับ
ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนี่
ครับ
โอ้ย กอแก้วดูแลให้ทั้งนั้น ยอด
ยอดกำลังเดินเลย
ยอด
ยอดกำลังสัด
สะพรั่ง
ครับ
ครับ
ตัวนี้นี่ ตัวนี้ยามมื้อเช้านี่แดดก็สิบ่ได้ปานใด เพราะว่าติดป่ายางนะอาจารย์
ป่ายาง
สิมาถืกตอนเที่ยง
ครับ
ครับ ต้นแห้งหนักแห้ง
ต้นเงาะเพิ่งเอาออก
นี่ครับ
ว่าซั่นมันก็สิใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับ
ต้นนั้นแห้งแล้วนะครับ
นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งการเจริญเติบโตของทุเรียน ถ้าเบิดฝนมา มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิแนะนำพี่น้อง
น่ะ
การเจริญเติบโตทุเรียน ถ้า เดี๋ยวจะไปบอกเบิ่ง นี่ช่วงฝนมันสิเร่งๆ ช่วงนี้มันสิถี่แล้วพี่น้อง บาดถ้าทุเรียนเบิดฝนแล้วบาดนี้ มันสิยืดเร็วกับเบิ่งของเทิง มันสิห่างกัน
เริ่มห่าง
นี่บ่แม่นถี่มัน บ่แม่นมันเด้ มันสิคนละอย่าง มันข้อถี่นี่ หัวดก
ครับ
แต่ทุเรียนนี่ ถ้าข้อห่างนี่ การเจริญเติบโต ครับ การเจริญเติบโต นี่ บานทั้งนี้ สิบ่มีกิ่ง
มันบ่ได้แดด
มันอยู่บักเงาะเนี่ยบังมัน นี่ ทั้งที่สิบ่มีกิ่งเลย มันสิพยายามมีกิ่งไปทางพุ้น ครับ มันสิพยายามมีกิ่งไปพุ้นนะพี่น้อง นี่ด้านนี้เด้อครับ อาจารย์ นี่ด้านนี้สิเป็นกกบักเงาะ ปีที่สอง ทุเรียนสิบ่มีกิ่ง นี่ก็บ่สมบูรณ์ ไม่ก็สิตกๆ จั่งซี้ล่ะครับ บานถ้าด้านมันมีแดด มันก็ยังมันสิสมบูรณ์กว่านี้นะ นี่กิ่งมันสิสมบูรณ์ กิ่งมันสิใหญ่ ด้านนี้บ่มีดอก ถ้าบ่อัญเชิญเอาบักเงาะออก <laughs> เพื่อสิได้เลี้ยงกิ่ง
มีปัญหาครับ
ครับ อาจารย์ โน้มกิ่งนี่ แนะนำให้ใส่เป็นขวดน้ำ
ขวดน้ำกับเสือกฟางนี่ล่ะเนาะ
ครับ เสือกฟาง เพื่อว่าตัวนี้
มันปรับระดับได้
มันลมตีได้
โอ้
ลมตีได้ ง่าเฮามีสิทธิ์ฉีกได้ บานถ้า
ฮากกะโยกเนาะ
บ่ ตัวนี้มันสิหัก
ครับ ครับ
มันสิแตก มันร่อนนี่นะ บานถ้าเอาจะร่อนเป็น 2 ลิตร 3 ลิตร ห้อยไว้ มันสินิ่ง มันสิอยู่กับหม่อง
โอ้
ฟางก็ใส่ฟางเส้นเปพัน เฮาก็พยายามเบิ่ง อัน 2-3 เดือนเฮาก็เบิ่งเทื่อหนึ่ง ตอนทำมัดจานมันกิ่ว ถ้าเฮาสิโน้มกิ่งใหญ่เนาะ ให้มันเป็นท้องช้าง ว่าง่ายๆ
ครับ ครับ
กิ่งจั่งซี้ เอาออก บ่ใหญ่ แย่งอาหารสองอันนี่ ที่ตัวสิใส่แทน
หากิ่งใหญ่ๆ มุกๆ เนาะ
นี่ตัวนี้นี่บ่จ่งไว้นิ้วหนึ่งครับ นี่ ตัดออกมาจ่งนิ้วหนึ่ง นี่ตัวนี้มุก ตัวนี้มุก ว่านี่อัญเชิญออกเลยนี่ ครับ นี่ เอาไว้ก็แย่งอาหาร อันเจริญเติบโตทุเรียนนี่ เฮาเน้นกิ่งมุกๆ อย่าไปเสียดายกิ่ง ถ้าเสียดายกิ่งเฮาสิไปตัดถิ่มยาม 3 ปี 4 ปีเป็นหน่วยนะ
ครับ
เฮาเน้นเอากิ่งมุกๆ นี่ครับ นี่
เจอ สังเกต
ครับ
เจอกอแก้วไป
ครับ ยอด
ดีเลยครับ กิ่งก้าน
กิ่งก้าน ยอด เบิ่งใบก็ได้ครับ ถ้าทุเรียนฉีดฮอร์โมนได้ ใบมันก็สิเริ่มเขียวงามนะ ใบมันสิมันขึ้นดอกพี่น้อง มันยอดบางทีมันต้นน่ะ มันยอดเป็นไส้ปลาค่อน่ะ ถืกแดดนี่ซัดวือๆ เลยพี่น้อง นั่นต้นน่ะ ต้นนั้นสิได้รับแดดเต็มที่เลยปีที่ 2 นี่ ใหญ่ไวครับ ต้นนี้ช่วงบ่ายบ่อยากถืกปานใด ต้นนั้นแล้วเลยครับ
มีบักฮุ่ง อยู่ใกล้บักฮุ่ง
บ่เป็นหยังตัวนั้น แต่ว่าต้นนี้
ว่าแต่ย่างผ่าน ฉีดฮอร์โมนไปนำ
ครับ
เจอกอแก้วไปครับ
นี่บักอื้อ นี่อยู่นำเหง้าบักทุเรียน
สามหน่วยซ้อน
<laughs> ครับ
โอ้ มันอุดมสมบูรณ์อีหลี
ครับ
โอ้ แต่ต้นนั้น บักเงาะทางตะวันออกตะวันตกครับ
ต้นนั้นกิ่งเลี้ยว อาจารย์ มันสิเลี้ยว
แดดบ่พอ
บ่แม่น บ่แม่น มันใหญ่ย้อนนั่นนะอาจารย์ มันสิพยายามยืดไปหาแดด มันก็เลยเลี้ยวไป เพราะว่าแดดบังเพิ่น
ครับ
เพิ่นสิพยายามแซงง่วนใหญ่ๆ นั่น
นี่ตะวันตกกับบักเงาะ
ครับ
ตะวันออก
กับบักเงาะ ตัวนี้
ทิศใต้พันธุ์มังคุด
เออ ตัวนี้กิ่งน้อย ครับ
มังคุดบ่ถึงเพิ่นดอก
บ่ ถ้าตัวนี้นี่ ถ้าปลูกพร้อมกับเงาะที่แรกก็บ่เป็นหยัง ตัวนี้มาปลูกหลัง
ครับ
เพิ่นก็เลยพยายามจะไปหาแดดนะ
โอ้ ว่าแล้ว เอาออกเลย
ครับ ตัวนี้มันบ่ทันพอโน้มแล้วอาจารย์ กิ่งมันยังน้อยอยู่ ที่จริงรุ่นนี้กิ่งนี่บ่ต้องโน้ม
ปล่อยธรรมชาติ
ถ้าเขาโน้ม มันกิ่งใหญ่อีหลีนะ กิ่งแซงไปซั่น ว่านี่บ่ต้องโน้มดอก โน้มแล้วมันสิ ถ้าโน้มหนักๆ เขามันสิแตกบ้างนี่ นี่ มันสิเป็นแผล เพราะว่ามันอ่อน
ครับ โอ้ย กูรูตัวจริงมาเยี่ยม
คือตัวนี้บ่พ้อแดดนี่บ่ไปนี่ ตัวนี้ นี่ บ่อยากถืกแดด บ่อยากถืกแดดครับนี่
ตะวันออกก็บักฮุ่ง
ครับ
โอ้ย ต้องเอาบัก
ตัวนี้ก็ นี่อาจารย์นี่ เพลี้ยจักจั่น นี่ ดูดน้ำเลี้ยง ทำให้
เป็นแค่ๆ แล้วมัน
เป็นแค่ๆ ครับ เพิ่นสิยืนยาก นี่ตัวนี้ ก่อนสิเป็นก้านธูปเพิ่นสิเป็นแบบนี้ก่อน มันดูดน้ำเลี้ยง เพลี้ยใบมันบ่บานเนี่ย แห้งไปเลย
โอ้
ใบมันสิบ่บาน คือมันดูดน้ำเลี้ยงตอนมันเป็นหางปลาทู ครับ บาน เฮาเอาได้เพิ่นสิดูดน้ำเลี้ยงเพลี้ย
โอ้ เพลี้ยเข้าแล้วนี่
เข้าครับ บานเฮาก็ต้องพ่นกันรอบใหม่
เพิ่นก็จังสิแตกออกมาข้างๆ อีก
ครับ ถ้าเพิ่นแห้งปุ๊บ เฮากรรไกรหนีบเลยบาด ให้เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่
โอ้ เพลี้ยเข้าแล้วครับ
เพลี้ยเข้า
เพราะนั้น
ครับ
นอกจากสิปลูกแล้ว ปุ๋ยดีน้ำดีปานใด โรคพืชก็สำคัญเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้เพลี้ยจักจั่นนี่ มันสิเป็นยาผงให้พี่น้องใช้ยาผงครับ ยาบ่แรงนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาสิใช้มันถืกเวลาแค่นั้นล่ะ
โอ้
โอ้ สูตรคุณยายว่านี่โหนมกิ่ง นี่อาจารย์ มัน
กิ่งเอาออก
มันสิงอ นี่มันสิงอ ครับ นี่คือดูดน้ำเลี้ยงเด้อาจารย์ นี่ นี่เพลี้ยจักจั่น
เจอแล้วแม่นบ่นี่
เจอแล้วนี่ นั่น ถ้ามันบ่ดูด มันสิเป็นแบบหางปลาทูแบนออกเลยนี่
สีก็ใสเนาะ
สีก็ใส นี่คือดูด
อันนี้หมองคล้ำอะครับ
หมองคล้ำก็เริ่มหลุดไปได้บัด งวดนี้มาสิหลุด ก็ต้องรอรอบใหม่ พอรอบใหม่ก็ 45 มื้อจังสิมียอดใหม่มา ทุเรียน มันใช้เวลาโดน
ช้า
ช้า ถ้าเป็นก้านปลาทู ถ้าได้แห้งบ่ ฟื้นฟูบางต้นนี่สิเป็นปี 6 เดือน 8 เดือน จังสิฟื้นมาเป็นยอดใหม่
โอ้ย ยาต้องสม่ำเสมอเนาะต้องสำรวจตลอดเนาะ
ครับ ครับ คือสำรวจตลอด ถ้าเฮาพ่นมันก็บ่ได้ว่ายา มันก็บ่ได้ว่ายาแรงดอก ยาผงครับ พ่น สำหรับเฮาพ่นมันต้องถือเวลานะครับ
ครับ
ถ้ารุ่นนี้มันเอาบ่อยู่ พ่นบ่ได้ ต้องพ่นเป็นหางปลาทู ครับ พ่นนิดหน่อยก็อยู่แล้วครับ ขอให้รักษามันถืกจังหวะ จากที่รักษาอย่างยากก็เลยเป็นง่าย ถ้าพ่นบ่ถืกเวลานี่บ่มียาดีครับ บ่อยู่ หางปลาทูนี่สำคัญ เพิ่นนี่บ่แม่นดูดน้ำเลี้ยงซื่อๆ เด้ วางฮอดท็อปพุ้น เอิ้นว่าวางท็อปลาน้ำลายมันนะ
ครับ
วางท็อปแล้วก็เฮ็ดให้
วางเชื้อต่ออีก
วางเชื้อต่ออีก ถ้ารักษารอบหนึ่งบ่ได้ รอบสองมา รอบสามมา ก้านธูปไหม้เลยบัดนี้ แห้งครับ
เสียหายไปทั้งลำต้น
คือต้นนี่ห้วย ปีนี้ติดลูกคักแล้วอาจารย์
ติดใจรสชาติครับ
ครับอาจารย์ ต้นนี้ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารแล้วบ่ ใส่ปุ๋ยสิงโต
ใส่ปุ๋ยสิงโตมา
สิงโตมา
มาตลอดแล้วครับพ่นกอแก้วได้สองเทื่อ ตามหมู่
บาดอาจารย์แต่งแขนงนี่บ่ต้องหดน้ำเลยอาจารย์นี่
โอ้
ปั้นปล่อยน้ำเลยนี่ บาดนี้คือว่าอาจารย์บ่หดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ บาดมันสิเป็นตาปูเนาะ พอแต่แปะมาบาด
ครับ
อาจารย์ก็เปิดตาดอกซอยเลย ซอยเสริมเลย กอแก้วไถทองกิ่งเลย หรือสิมีตัวเสริมเปิดตาดอกก็มีครับ ตามร้านทั่วไป ซอยกัน
อย่างแรกนี่ต้องตัดกิ่งเนาะ
อย่างแรกต้องแต่งกิ่งแขนงก่อนอาจารย์ มันสิเป็นคู่งาเลยเด้ออาจารย์นั่น
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเฮากิ่งแขนงออกบาดตัวเป็นกิ่งแขนงนี่ มันสิเป็นตาดอกแทน
โอ้
เฮากั้นน้ำปุ๊บ มันสิเป็น ถามว่าปล่อยธรรมชาติมันก็เป็นอยู่ แต่ว่ามัน
บ่เต็มที่เนาะ
มันบ่เต็มที่ เป็นอยู่ มันบ่เต็มที่ มันเป็น เขาเอิ้นว่าตีนเหยียดตีนหนู จั่งให้น้ำมันบาด
ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาเป็นแม่พันธุ์
ตัวนี้จักปีอาจารย์นี่
ปี 38 เนาะ
ปี 38 เนาะ ปีนี้ก็ 46
64
64
ครับ
มัน 20 กว่าปีวะอาจารย์ หรือ 10 กว่าปี
โอ้ย จักปีล่ะ
38 40 50 เกือบ 20 ปีอาจารย์ รุ่นนี้ว่า 16 17 บ่ นี่อาจารย์ รุ่นนี้เป็นดอกบ่ได้เลยอาจารย์ กิ่งรุ่นนี่ กิ่งดอก กิ่งรุ่นนี้เป็นดอกบ่ได้เลยอาจารย์ แต่งแขนงมาฮอดประมาณนี้ครับ ประมาณเมตรหนึ่ง
โอ้
จากต้นมานี่
ครับ ครับ
เปิดตาดอกเลยอาจารย์ ใบฟอร์มแล้ว ใบสมบูรณ์เลยนี่ กรรไกรหนีบหนีบนี่ โอ้ย ปล่อยออกมาเป็นดอกเลยนี่ สมบูรณ์แฮงนี่ ขนาดยังมาลี่กินเลยนะครับพี่น้อง นี่ ทุเรียนปลูกปี 38 มันมีจักต้นอาจารย์ที่แรก มันคือเหลือต้นเดียว
โอ้ย แต่กี้มันมี 10 กว่าต้น
ว่า
ผลป่ายางทางนั้นแม่นเบิด จะมีลองกอง
ครับ
มีทุเรียน มีส้มโอกระท้อน บักสะตอ
ครับ
เป็นสวนผสมผสาน ที่ได้โล่รางวัลนั่น
ครับ เอาตัวนี้ไม้แม่น
ก้าวหน้านั่นล่ะ
ตัวนี้แม่นไม้พะยูงบ่อาจารย์ ทางนี้
ไม้พะยูงครับ
นี่แม่นไม้พะยูง อาจารย์ปลูกไว้บ่แม่นหลายต้นอยู่บ่นี่
หลายอยู่ครับ
ครับ ครับ
เหลือเอาไว้กิน นี่ล่ะเหลือกิน
เหลือกินครับ
ยางพารามันราคาดีก็เอาทุเรียนลงเนาะ เดี๋ยวนี้อยากเอายางพาราลงปลูกทุเรียน
<laughs>
เหลือเอาไว้แต่กินมันก็พอได้กินอีหลีครับ
ครับ
บ่ได้ขาย
ครับ โอ้ย เหลือม้วนนั่นเป็นหน่วยกันอาจารย์ จั่งเอายางพาราออก
มีพยุง พื้นล่างก็
ครับ
หกครับ
นี่นะ มันเก็บความชุ่มได้ดี
เก็บความชุ่ม
อาจารย์ แม่นอาจารย์กั้นน้ำไปอยู่ประมาณ 15 มื้อยังบ่มีการเลยนี่ เพราะว่ามันความชุ่มของดินเฮามันยังหลาย
ครับ
มันบ่คือแบบสวนทุเรียนเพิ่นโล่งๆ เพิ่นสิกั้นน้ำอาทิตย์หนึ่งมันก็ได้ ถ้ารุ่นนี้
ดอกออกช้ากว่าหมู่แล้ว
ครับ
ครับ
ตัวนี้แต่งแขนงปุ๊บ น้ำนี่หดไปเลย 20 มื้อนี่ออกเลยครับอาจารย์ ดอก ต้นมันสมบูรณ์ใบพร้อม เพราะว่าผมเห็นแล้วอยู่ดินทรายต้นดูแบบนี้ล่ะ โอ้ เป็นหน่วย 30 หน่วยครับ
โอเค
เพิ่นก็ปลูกผสมแบบนี้นะครับอาจารย์
แต่ท้ายพุ่นก็จะเป็นกล้วยหอมทอง
ครับ
ปลูกพฤษภากะกำลังเห็นเครืออยู่ 10 หน่วย
ครับ หอมทอง
10 เครือ
ครับ
ครับ โอ้ ขอบคุณ
นี่นะครับ
ช่องทฤษฎีใหม่ครับ
ทุเรียนครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่มาเยี่ยม
ครับ
ได้ความรู้หลาย
ครับ
มาแนะนำเทิงฮอร์โมนกอแก้ว เทิงการดูแลรักษา
ทุเรียน
บ่มีความชำนาญในการดูแลครับ
ครับ
จะฮู้แต่ปลูก
ครับ
มื้อนี้ก็คิดว่าฮู้แนวทางแล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ ครับ
ครับ นอกจากจะงามแล้ว ยาก็สำคัญเนาะ
ครับ ฮอร์โมนขาดบ่ได้ ทางใบทางดินครับ ทางดินนี่ให้เป็นอินทรีย์เป็นหลัก ถ้าปลูกทุเรียนครับพี่น้องมันดินเฮามันบ่เสีย
ครับ
บ่เป็นกรดเป็นด่างนะ ปรับสภาพดินนำดีที่สุดครับ
ดินก็ใส่ทั้งปุ๋ยสิงโต
ครับ
มันเม็ดน้อย มันบ่จะคุมแดด มันแห้ง
ครับ
ก็เลยเอาดินพาฝันที่ผสมแล้ว มาคุมอีก
ห้อย
ให้มันชื้นกว่าเก่า
ครับ พี่น้องอยากติดต่อปุ๋ยตราสิงโตก็ติดต่อนำอาจารย์พินิจได้เด้อครับ อยู่พาฝัน อำเภอน้ำยืน พาฝันพันธุ์ไม้ครับ ติดต่ออาจารย์ได้ครับ อาจารย์บอกเบอร์โทรหน่อยครับ
ร้านพาฝันพันธุ์ไม้ 0898470995
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงทุเรียนกล้วย ทั้งป่ามันทั้งกล้วย ทุเรียนกำลังงามเลยพี่น้องนี่ ทุเรียนนี่ 5-6 เดือนครับ ถือว่าปลูกพฤษภาเนาะพี่น้อง ประมาณ 7 เดือนนี่แหละ สูงเกือบเมตร 50 เลยพี่น้อง ถือว่างามครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ